สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
นายปรีชายุทธ พรหมโสภณ อายุ 24 ปี เล่าถึงเหตุการณ์ขณะมาเห็นนายบรรพต บุญทัน อายุ 22 ปี ลูกจ้างร้านส่งแก๊สกำลังนั่งค่อมใช้อาวุธมีดปลายแหลม แทงนายโสภณ สุขชีนาค อายุ 60 ปี พ่อตาเจ้าของร้านแก๊สภายในบ้านเลขที่ 51/52 หมู่ที่ 9 ซอยชลเทพ 2 หมู่บ้านชลเทพ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ร้องตะโกนให้คนช่วยก่อนที่จะรีบวิ่งหนีด้วยความตกใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยแพทย์เวรจากโรงพยาบาลบางพลี รุดเข้าตรวจสอบสภาพศพนายโสภณ สุขชีนาค อายุ 60 ปี และเด็กหญิงสุชาดา สุขชีนาค อายุ 11 ปี ภายในบ้านที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบสภาพศพนายโสภณ สุขชีนาค พบบาดแผลตามลำตัวรวม 11 แผล ที่ลำคอ 1 แผล และศพเด็กหญิงสุชาดา สุขชีนาค พบบาดแผลตามลำตัว 4 แผล ที่ลำคอ 1 แผล เสียชีวิตอยู่บริเวณกลางบ้าน จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเบื้องต้น ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายปรีชายุทธที่แจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจว่านายบรรพตเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่าสองตาหลาน จากการตรวจค้นภายในบ้านที่เกิดเหตุ พบจดหมายระบายความในใจของนายบรรพตซึ่งเขียนถึงเพื่อนคนหนึ่ง โดยสรุปข้อความในจดหมายว่า ผู้ตายซึ่งเป็นพ่อตาของเจ้าของร้านแก๊สได้นำเรื่องที่นายบรรพตขับขี่รถจักรยานยนต์ซิ่ง จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน นายจิรศักดิ์จึงได้ไล่นายบรรพตออกจากงาน และให้หาที่อยู่ใหม่ ล่าสุดเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายบรรพตบุญทัน ผู้ต้องสงสัยได้ภายในหมู่บ้าน จึงได้ควบคุมตัวมาทำการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว PNN News รายงาน
วิ่งออกมานะ ผมเห็นมันคว่ำอยู่อ่ะ
ค่อมคนตายผู้ชาย
ใช่ผมก็ไม่ผมทำอะไรไม่ได้ไงผมก็กลัวของผมจ้ะ
ก็เลยเอาไป
ผมก็วิ่งออกไปไง
แล้วกลับมาอีกทีก็ กลายเป็นหลานโดนด้วยนะแล้วตอนนั้นหลานอยู่ไหน
พอ ตอนนั้นหลานไม่รู้อยู่ไหนครับ
ไอ้ตัวเล็กนี่นะ
หลานไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนั้นอ่ะพอผมวิ่งออกมาจ้ะ เห็นแต่มันอ่ะ กำลังทำอะไรไม่รู้แต่ผมไม่ได้ดูชัดไง บีบคอผมก็กลัวจ้ะผมก็นึกว่ามีอะไรมีมีดมีอะไรอ่ะบอกไอ้ออสมึงมานี่มึงมานี่มึงไม่ต้องไปไหนอย่างเงี้ย
เรียกเธอชื่อออสเหรอแล้วมันชื่ออะไร
ใช่ ฮะ ใช่ครับแต่ว่า
ใครใจเย็นๆใคร
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ